ลำดับถัดไปหมายเลข25
นั่นเลยกูมือ เออไม่รู้
แล้วครับกำลังจะโผล่เนินนี้มาผ่านสะพานแคบตรงนี้ เสียงชัยโยต้องมาแล้วครับ เวลาเท่าไหร่เอ่ยโดดและโดดจำลอยเส้นเข้าเส้นชัยไปแล้ว
And he's in Chitipat Asa, number 25 from Thailand.
แล้วไอ้จุดสตาร์ทเนี่ยมีภาพไปกี่กล้อง มีภาพไป
โอเครับทราบครับ 22 ครับ ลงไปเวลานี้ครับ
ดีด้วยครับเหรียญอะไรเอ่ยเมธาสิทธิ์อาจารย์เมธ ซีเกมครั้งที่ 33 ในความทรงจำของเขาและมันก็เกิดขึ้นครับ
That's our new hot seat, Metasit Boonsane from Thailand.
เวลาอย่างเป็นทางการมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้
แชมป์แล้วทำอะไร
ไม่เป็นทางการครับ
อ๋อ ขอบคุณท่านนายก ได้ยินปะ เดชาเหมกสีครับ ผมทำเหรียญทองแรกให้ได้แล้วครับ ครับ เฮ้ยไทยอินโดไทยเอง
That's Thailand, Indonesia, and the Philippines.
ครับในลู่อย่าวิ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยนักกีฬา ต่อมาเลยนะครับ ไม่ต้องวิ่ง
ครับผม
ไม่ต้องวิ่งผ่านนะครับ
Alright.
สงวนสิทธิ์
In 3 minutes, 3
ท่านพลเอกเดชาออกมาให้กำลังใจครับ มีบรรดาสื่อมวลชนก็
ครับผมครับ
ครับ
In just 1 minute, we'll be releasing the
ไปแล้ว
ดาวฮิลชายครับ
Please welcome Men Downhill.
จักรยานประเทศไทยมอบรางวัล
May I have the honor to invite General James, Vice President of the National Olympic Committee of Thailand.
และได้รับเกียรติจากท่านณรงค์วิทย์ชดช้อยครับผู้อำนวยการสวนสัตว์ยินดีกับรางวัลเหรียญทองแดงครับอันดับที่3ครับ
Second runner-up, bronze medal, the Philippines.
เป็นนักกีฬาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ อันดับที่2ครับ
Next, first runner-up, silver medal, Sanjaya from Indonesia.
และเหรียญทอง
And the first place, gold medal, Metasit Bunsane from Thailand. What a spectacular victory! A big round of applause for
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อร่วมแสดงความยินดีนะครับประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ชาติที่ชื่นมื่นครับ ท่านผู้ชมครับแฟนๆจักรยานครับ กว่าจะได้ตรงนี้มิตรภาพที่แสนอบ
รับมอบน้องหมูเด้งไปเป็นที่ระลึก